มาถ่ายคนเล่นสกีให้ดู ยานาไม่ได้ขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคน อยู่แต่แถวเนี้ยที่เขาเล่นอันเนี้ยที่เขาชลิตเต้นกันน่ะ มาแค่นี้พอ เดี๋ยวจะถ่ายกระเช้าให้ดู กระเช้าสวยมากอ่ะ เออถ่ายหนุ่มก่อน ถ่ายหนุ่มเล่นสกีก่อน เวลาล้มอ่ะหนาวมากค่ะทุกคน ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนที่ทิตลิส วันนี้อากาศไม่ดี แดดยังไม่ออกเลย มาดูบรรยากาศเขาเล่นสกีกันอุ้ย กระเช้า ซูมกระเช้าให้ดู เล่นไอเนี้ยชลิตด้วยกันอ่ะภาษาไทยก็เรียกอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่ค่อยมีคนอ่ะ คนน้อยมากเลย ปกติแถวแซมัดซังโมริส วาลิสอะไรแถวนู้นน่ะ คนเยอะมาก คราวที่แล้วนี่ยานาพาหลานๆมา เนาะ พาหลานๆขึ้นกระเช้าไปข้างบนสุดนู้น ที่หลานๆมาเที่ยวกันน่ะ แดดกำลังจะโผล่มาดูดิ <laughs> จะโผล่ก็ไม่โผล่นะ ไม่มีแดดเลย ชมบรรยากาศเอาเองนะคะทุกคนหิมะ ที่นี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ยายนาออกมาข้างนอก มาชมบรรยากาศ มาชมบรรยากาศข้างนอกมั่ง ตั้งแต่มาจากบ้านอะได้ได้สิบสี่วันวันนี้แล้วนะ อยู่แต่ในบ้าน เพิ่งจะออกมา แดดเริ่มโผล่มาแล้ว ข้างบนก็จะมีหิมะตลอดนะ เดี๋ยวซูมให้ดูอีก อุ้ย ซูมสุดเลยดู กระเช้าลอยฟ้า โอ้ย สวย เนี่ยเขาเล่นอันเนี้ยเขาเรียกชลิตเทนนะ หลุด หลุดโค้ง ไปเลย เล่นสโนว์บอร์ด อันนี้เขาเรียกสโนว์บอร์ด เนี่ยสโนว์บอร์ดอันเนี้ย อันนี้สโนว์บอร์ด เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสโนว์บอร์ดค่ะทุกคน เนี่ย ลูกชายยนาเขาก็เล่นทั้งสโนว์บอร์ดทั้งสกีนะ ดูตรงนี้เขาสลิปเทนกัน วัยรุ่นส่วนมากจะชอบเล่นสโนว์บอร์ด อันนี้สกี เนี่ย เนี่ยแบบนี้สกี แบบนี้เขาเล่น เนี่ยเขาเรียกสกีอันเนี้ย ยานาก็เล่นเป็นนะ เมื่อก่อนน่ะอุ้ยเล่นเล่นมาหลายปีมากเลย เล่นสกีอ่ะ ยานาชอบมากเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปละ